แต่ว่าบ่เห็นเป็นบ้านเฮานั่นแหละ
มื้อนี้มาอยู่บ่
มาจ้ะ
อ๋อ สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าๆนะครับ เจอกันในสวนผักคือเก่ามานี่ มื้อนี้เก็บผักขายนะครับผม ก็จะเป็นตระกูลหอมผักชีนะ แล้วก็อาจจะมีกวางตุ้งพี่น้อง สลัดยังบ่ทันพอขายนะครับ ยังบ่ทันพอเก็บ เดี๋ยวรอสักแป๊บเลยครับ สลัดกำลังใหญ่กำลังงามนะครับ อากาศเย็นสบายเลยครับยามเช้า ผักชีจีนเฮา พอขายยกแปลงเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาเก็บผักขายเนาะค่ะ
ครับผม
มื้อนี้เฮาก็สิเก็บผักชีจีน แล้วก็ต้นหอมค่ะ ผักบุ้ง
บุ้งกวางตุ้งนำบ่
กวางตุ้งก็น่าจะได้น้อยๆ เพราะว่าเพิ่นดอกบ่ทันหลายค่ะ เฮาก็
ผักชีลาวเด้
ผักชีลาวบ่
เอาไว้ก่อนเนาะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นก็ยังอันนี้ อีกประมาณ 3-4 มื้อเก็บได้ผักชีลาวค่ะพี่น้อง
ฝากเก็บฝากไปขายแต่เช้าพี่น้อง
เพิ่นมาสีเขาแต่เช้า
เราบ่มีเวลาเด้
หนาตึบเลย สิไปมัดใส่ต้นหอมเนาะค่ะ มัดละ 10 บาทคือเก่า
ช่วงปีใหม่ พี่น้องก็สิเดินทางกลับภูมิลำเนาเนาะ พี่น้องที่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นก็เดินทางให้ปลอดภัยเด้อครับผม ค่อยไปค่อยมา ขี่รถก็อย่าให้ผู้ใดเสี่ยงใด
หลายมื้ออยู่
แต่ว่าช่วงปีใหม่เนาะ รถลาก็เดินทางหลายเนาะ กลับต่างจังหวัดหลาย
ต้นหอมก็สิมัดใส่ผักชีจีน
ปีนี้พันธุ์หอมแดงแพงเนาะ
แพงแฮงแฮง
สตาร์ท 200 กว่านะพี่น้อง โลละ 200 กว่าบาท
ขายนำร้าน
โอ้ ขายแพงอีหลี ลางร้านสามแม่พี่น้อง ลางร้านนี่ 300 เลย แต่สั่งในเพจก็ราคาก็
190
100 กว่า
180 จังซี้
แต่เพิ่นมีค่าส่งเนาะ
170 จังซี้ค่ะ
ถือว่าแพงเลยครับปีนี้หอม เดี๋ยวเก็บผักบุ้งอีกนะครับ บุ้ง ผักบุ้งนี่กินก็ตำส้มเนาะบางทีก็ ใส่ก๋วยเตี๋ยว หรือไปผัดพี่น้อง
ผัดเนาะ
ผัดเสียบ
ผัดน้ำมันหอย
ผัดพอสลบสลบนี่พี่น้องเสียบ
ผัดไฟแห้งๆจวดเทื่อเดียวเลยเนาะกินร้อนๆ ผักบุ้ง
ถ้าแก่แห้งก็สิขึ้นลำมันสิเหนียวเด้อผักบุ้ง ก็บ่ได้ว่าเหนียวแห้งดอก
ส่ำนี้กำลังพอผัดเลย
น้องก็ถามมานะว่า ในแปลงผักคือบ่มีหญ้าบ่มีหยัง <laughs> กระถอนเอาเด้อครับผมบ่ได้ว่าเพิ่นว่าได้ใส่ยาคุมบ่ได้ใส่เด้อครับผมถอนเอาเลย
บ่เคยใส่
ผักกำลังงามเลยครับยาคุมหญ้าบ่เคยได้ใส่เด้อครับผม ยาคุมยาฆ่านี่บ่เคยได้ใส่เลยตอนนั้นคอดใหญ่เด้อครับผม กำลังงามพี่น้องยามเช้าผักถืกน้ำหมอกงามๆ นี่ครับ จับแห้งก็บ่ได้ใบขาดเพราะความกรอบเพิ่น
ใบเพิ่น
ใบเพิ่นกรอบแห้ง ตัวนี้กอใหญ่เลยพี่น้องนี่ เบิ่งงามๆเลยครับผมนะ ผักรอบนี้งามแล้วนี่ ปีใหม่พอดีเลยครับ
เด็ดเอาเลยเนาะ
เก็บเลยหมู่ที่
เด็ดเอาโตเพิ่นกำลัง
กำลังมีช่อดอก
มีช่อดอก
นี่ละเส้นนี้ละพอดีนี่ โอ้งามครับตัวนี้ พี่น้อง อวบงามๆเลย แล้วมีช่อดอก
นี่สิถอนออกเลย
เนี่ยต้นน้อยๆถอนออกแล้วดี
เพราะว่าเพิ่นหนาแฮง
หน้าแห้งต้นเพิ่นสิบ่อวบ นี่ครับ นี่อวบคัก กรอบแห้งพี่น้อง
ลวกแจ่วเนาะต้มจับฉ่ายโอเค
เพิ่นบ่ทันห่อเด้อพี่น้อง กำลังน้อยๆอยู่ พูดถึงว่ากินก็กินได้แหละ เก็บกินได้แต่ว่าเพิ่นบ่ทันห่อเนาะ อยากให้เพิ่นห่อเพิ่นใหญ่กว่านี้พี่น้อง ล้างผักเตรียมออกขายด้วยครับ มันยังบ่ได้ให้น้ำเลยครับบางที่พุ่นละให้ยามแลง ยามแลงๆก็สิมาให้น้ำเพราะว่ายามช่วงนี้อากาศบ่ค่อยร้อนปานใด ก็เลยบ่ได้ให้น้ำ ก็ให้ทุกมื้อพี่น้องแต่ว่าให้เป็นเวลาเนาะ สายน้ำหยดนี่ก็งามนะครับผม มัดผักพี่น้องมันนี้ก็มีผักชีจีนนะครับผมหอมแบงผักบุ้งแล้วก็กวางตุ้งเนาะ หอมผักชีเฮาพี่น้อง10 บาทเด้อครับผม ครับประมาณนี้นะครับ10 บาท พี่น้องคนก็ว่าให้หลายแท้คุ้มค่าน้ำบ่ <laughs> ก็บ่รู้นะครับคุ้มบ่คุ้ม
ปลูกเองค่ะ
ใส่ว่าเป็นเฮามันบ่ได้มีค่าหยังเนาะก็มีแต่ค่าไฟล่ะพี่น้องน้ำก็บ่ได้เพราะเฮาเสียแต่ค่าไฟอย่างเดียว เมล็ดพันธุ์เฮาก็มันก็บ่ค่อยแพงดอกพี่น้องเมล็ดพันธุ์นะ ขึ้นอยู่ที่เฮาปลูกว่าเฮาปลูกแล้วสิได้งามส่ำใดแค่นั้นแหละ อากาศเย็นสบายยามเช้าพี่น้องสายๆมาเพิ่นก็อุ่นๆขึ้นจักหน่อย ปีใหม่คาดว่าสิม่วนดอกปีนี้พี่น้องอากาศเพิ่นสิเย็น
วันนี้เป็นโรคผักชีมาใส่กันหน่อย
ลุกมาใส่นี่
ใส่
ป่ะขายผักกันพี่น้อง
มื้อนี้ไปรถซาเล้ง <laughs> เพราะว่าเพิ่นต้อง
สลิง
ใส่ตะกร้าหลายเนาะตะกร้าใหญ่
บ่กระเป๋าหน่อยบ่นี่
เอาอยู่ลืม
ก็สิขายได้100 กว่าบาทประมาณนั้นล่ะพี่น้อง เก็บขายมือละนิดละน้อยไปพี่น้องเวลาไปตลาดเราค่อยเอาไปได้หลาย พอขี่รถขายน้ำบานยานบางทียานขายบ่เบิด แต่ส่วนมากก็บ่เหลือนะครับส่วนมากก็เบิดแหละ
รัดให้
ป่ะพี่น้องขายผักนำกันเด้อครับมื้อนี้
กำจักบาท
10 บาทจ้า10 บาท10 บาท
โอ้ยายขี้ข้าวนั่นน่ะ
แม่น
คุณยายกินข้าวหนาวเนาะ
ย่าก็กินพร้อมเฮากินเพิ่นก็กินนำ
ลวกผักแจ่วป่น
เออ งามเนาะ
<laughs>
เอาผักชีนำ
ไปแข่งกีฬาติมื้อนี้
แม่น
ตำแหน่งหยังกองเชียร์
บ่ <laughs> กองเชียร์แล้วกองเชียร์แล้วก็ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งให้นักกีฬากิน
ให้นักกีฬาเออ
ช่วงนี้เพิ่นสิแข่งกีฬาเนาะ ช่วงหน้าหนาว
ไปเชียร์ตัวเด็กน้อยมัน แบบเฮาไปเชียร์มันก็มีแฮงนะเออมีกำลัง
แม่นแม่น
ใจ
ถ้าเงียบมิดซีรีส์นี่มันก็
แม่น
บ่อยากนั่น
มื้อนี้ว่าสิไปคือกันเลยไปเบิ่งฟุตบอล
แจ่วตำบักหุ่งไหม
อืม
ก็มีแต่บ้านเฮานั่นแหละ เพิ่นกิน
จ้ะ
เดี๋ยวเอาอันไทยซื้อนะ
หนาวบ่เป็นไงครับ
จ้าหนาวอยู่จ้า
หนาวอยู่ไกลหนาว
หูหนาวอยู่บ่ไงแล้ว
ครับ
ให้แม่ยายหง 10 บาท
กำเท่าใดนี่
10 บาทดอกบาทดอกบาทแม่นบ่แม่นภาษา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดอกบาทบ่
ดอกบาทดอกบาท
ตอบบาท
ดอกบาท
งามคักเนาะ
ดอกบาทดอกบาท
30 บาทนะคะ โอ้ทอนยี่
เออตัวนี้สามเนาะโอ๊ย
แม่ค้าเสียสิน
ค่ะ
หากบหลายมันเลย
เอาละ
หากครบหลายเสียสิน
ว่าสิไปขอของลุงยายเผา
โอ้ไปเอาโลดบ่ฮู้อ่ะเต็มต้นอยู่
จะแม่น
หลายคือหยังนี่
จะแม่นเพิ่นบอกท่านยายขาว ยายเผาสิไปตั้งให้พวก ที่บ้านน่ะแหม่
อืม
บาทจ้าบาท เนี่ยไปใส่
อยู่ข้างใน
ไม่
แต่งตัวให้อยู่
โอ้
เอาเขาไปทอดเอาเขาไปทอด
แค่บาทเอา
สี่กรัม
โอ้ หอบหอบ
ที่อ้อมกับปูแหมบ่ได้เฮ็ดนะโอ้บ่มีบ่เอามื้อนี้ก็ได้
โอ้มันหน่อยๆอยู่นี่
อี
จ้ะ
จำเจ้าบ่า
ไปรษณีย์ได้มารับของบ่ซุมื้อ
มา
ติ
เอาส่งหยังเอามาเลย ตัวนี้
มื้อนี้มาอยู่บ่
มาจ้ะไปเองจะเอาไปให้
อ๋อ อ๋อสิไปให้
เออ
เขาบ่ได้มา จะไปให้เขา
อันสิไปส่งให้เองนะเพราะว่าไปซื้อของนำสิก็เลยสิไปเอง้
อ๋อ โอ
คันมื้อใดอันเพิ่นบ่มาก็ จักบาทนี่
30จ้า
นี่พี่น้องผู้ใด
คันมื้อใด
สนใจไถนะครับผมนี่ไถที่พี่น้องเคยถามผมเข้ามา ไถเพิ่นไถหยังกับพ่อใหญ่ ไถควายยิ้ม
ควายยิ้ม
ไถคนเมื่อยไถคนเมื่อย นี่ครับผมไถ
มือช่วยมันยิ้มเสยแล้ว
ที่ผมใส่ดึงร่องข้าวโพดด้วยครับตัวนี้
มือคุณ
นี่ครับผมนี่ เหล็กมาตรฐานด้วยครับ
เป็นเสียตังค์ให้เนาะ
เขาจีแตกต่างจากเหล็กของตลาดด้วยพี่น้องเพราะว่าเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กเกรดดีกว่าตลาดด้วยครับนี่คือหางไถ
บ่มีหาที่
เป็นเหล็กเขาเรียกเหล็กกำมะไนบ่
อันนี้เล็ก จานเล็กชุบกำมะไน
แม่น
เหล็กชุบกำมะไนนี่เหล็กอย่างดีด้วยครับผม
ติกหนา
นี่
แข็งแรง
นี่ครับผมไทย พี่น้องสนใจก็สอบถามเข้ามา ในช่องตาชัยมวลดีด้วยครับผม ตาชัยมวลดีพิมพ์เข้ามาเลย
ในเพจใน อันนี้ทักมา
ใน Facebook บ่พ่อใหญ่
ฮะ
Facebook ตาชัยมวลดีเนาะ
แม่น
ครับผมทักเข้ามาได้สอบถามราคาได้ด้วยครับนี่
ทั้งเพจซึ่ง
มี YouTube มีเพจ
YouTube
มี YouTube มีเพจเนาะ บ่ว่าสิเป็นมีดเป็นเสียมมีทุกอย่างเลยครับนี่หรือหลักๆก็คือไถควายยิ้มนี่พี่น้องสนใจ สนใจก็ทักเข้ามาเลยครับตาชัยมวลดีครับพิมพ์เข้ามาเลยครับว่าตาชัยมวลดี Facebook เนาะ แบบนี้ก็มีพี่น้อง
จอบ
นี่สอบก็มี
จอบงามงามค่ะจอบ
สอบงามงามงามคือคนถือละ
งามคือคนไทยนะ คุณมวนเอง
<laughs> คนมวนอะไรนี่
ร้องเพลงไปน้ำเองก็มวน
โอ้ มวนนี่มาตรฐานพี่น้อง
เออสวยงาม
คือแบบงานเชื่อมนี่สุดยอดครับผมเพราะว่าเพิ่นเคยไปเฮ็ดเฮือนให้ผม เชื่อมนี่หมดเขาบ่ได้เลยพี่น้องเชื่อมเหล็ก <laughs> อันนี้บ่ได้ว่าคุยได้พี่น้องเรื่องจริงสนใจสอบถามได้พี่น้องไทยตาชัยมนดี Facebook ตาชัยมนดีด้วยครับผม
สวัสดีกล้องสวัสดีกล้องสวัสดีกล้อง
สอบถามเข้ามาได้ <laughs>
พูดหลายๆเด้อครับพี่น้องที่
นี่ช่างครับผม
ไอ้
ให้ความสนับสนุน
สั่งมาตลอด
ครับผมสั่งเข้ามาได้ครับผมตาชัยมวนดีเนาะพิมพ์เข้ามาเลย Facebook เด้งปึ้งขึ้นมาแล้วก็ทักแชทมาเลยพี่น้องนี่สอบถามได้มีหลายๆอย่างหลายแนวเนาะ
มีอย่างมีทุกอย่างเลยมีมีดมีจอบ
ครับผม
มีดจอบเสียมคาด
มีเสียม
เดี๋ยวไปขายผักต่อกันพี่น้องมาทีนี้
จ้าจ้า
แต่ถ้าว่าบ่เห็นสิเล่น TikTok เล่นไปเล่นมานี่อันมันมาสอบผู้บ่าวบักรอพุ่น
ได้ผู้เบา เอ้ยเฮ็ดใจบ่นี่
ในทีมเบิ่งว่า อยู่เชียงใหม่เบิ่ง
สาวแก่ใหม่ๆก็หลายเด้อพี่น้องบ้านนี้
แล้วว่า
10 บาท
คนคารมดีเด้เนาะมีแต่คนทักเข้ามา
เลือกอ้าวตัวใดมันใหญ่ๆน่ะ
เออบ่ได้ว่ามันใหญ่ดอกเอาต้นนี่แข็งๆนั่นแหละ
เออ
บุกสถานศึกษาพี่น้อง
ไม่ไอ้ตายยัง
ขายของโรงเรียน
ย่างบ่หัวมันเตรียมมีบ่
เป็นยังจะไม่กล้วยนำโอ้โห
เมื่อนั้นเห็นผู้ใดถือดาทางโทรศัพท์
เอาถึงบอลลูกเอาถึงเอาขวดเหม็น เหม็นเหม็นสภา
มีผักอีหยัง
ต้นนี้มีกวางตุ้งผักบุ้งผักชีสลัด แต่สลัดยังไม่ได้เก็บ อีกน่าจะเลาะปีใหม่
เอาเบอร์รถป่าเหลือ4มาเอง
บอกกันสิเฮ็ดกับข้าวกันสิสั่งผัก
ที่ก็ขอไปใส่
เฮ็ดไปไหน
กับข้าวพวกรถไง
อ๋อ
เออ กันนี้เอาน้ำแข็งลงกันก็ต้องแซมเพราะว่ากันเริ่มเฮ็ดมื้ออื่นแม่เฮา
พวกรถ
เออนี่แหละฉันเลยถามมันมี
เฮ็ดให้ผู้ใดก่อ
ที่ให้รถ
พวกรถ
รถเกี่ยวนะ
หยัง
รถเกี่ยว
เกี่ยวอ้อยนะโอ้
เออกันรับจ้างเฮ็ดกับข้าวเออ
ดีเลยเนาะ
เพราะว่า เราจะมีรายได้ทั้งที่เราบ่ได้ขายของแล้วเด้บ่มีคนส่งเนาะ
เนี่ยก็คือบ่ขับเอง
ขับบ่เป็นก็ยังว่าอย่างอื่นบ่ให้คนแซงก็ยังว่าแนวนี้ยอมแพ้ขับรถ ตู้เย็น เขาจะได้พักแนวอื่นไงเออสอง
สองมัด มันมีกวางตุ้ง
เออนั่นแหละเดี๋ยวกันสิโทรไลน์หาสูเองดอกกันสิบ่ต้องซื้อของตลาดไม่เฮา
เออเพิ่นมาเหมาหรอก
เมาแล้ว
เบิด
เบิดอยู่ในโรงเรียนเลยพี่น้อง
ผู้ปกครองมาส่งเด็กหน่อย <laughs> มาซื้อผัก
ฟิก ให้บังแขว
จ้า จ้าขอบคุณค่ะ เบิดจอย
เบิดจ่อยพี่น้อง เบิ่งบักฮุงพี่น้องมึง หน่วยโดคัก
เก็บไปให้
ไปให้นักกีฬาเขาแข่งกีฬา
ตามให้นักกีฬากินก่อนพี่น้องกีฬาเยาวชนมื้อนี้เนาะ ขอบักฮุง
ปลูกไก่ ไฟว่าหน่วยขดก
อื้อดกแฮง
ดกแห้งดีพี่น้องดกคักดกเนี่ย
นี่เป็นบักฮุงอยู่บ้านแม่ซะจิ้มเด้อจ้ะ ปลูกอยู่หน้าบ้านเนาะหลายต้นดกซุต้นเลย
ดกแห้ง
หน่วยสุกก็หลาย หน่วยสุกก็หลายหลาย เอาอีกบ่
จากนี้โอ้หลายแล้วนี่
หลายแล้วเนาะ
4 5 6 7 หน่วย
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อหลังจะค่อยมาเอาใหม่
หมื่นเอามาอีก เดี๋ยวมาลังมาต่อยใหม่เออหน่วยสูงมาแล้วพี่น้อง
หน่วยสุกหลาย
นี่
เอาไปปาดไว้ให้หลานกิน
ปาดแช่ตู้เย็นไว้ นี่ นี่สุกนี่ก็สุก
ปะ
เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ด้วยครับผม เนื้อหลายหลายหวาน
อันนี้ไปก่อน
มะละกอมาส่งเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเอาไปกีฬา
เออเอาไปเฮ็ดกีฬา
เวลาเบิดเปียวอีก
เออ
จังค่อยเปียวอีก
จ้ะ เออ ขอบคุณหลายๆเด้อ
ครับผม
เฮ็ดกีฬานำกัน
ขายเบิดเรียบร้อยเด้อครับผม ผักเฮา
ขายเบิดละค่ะ ก็ขายง่ายอยู่เนาะผักค่ะ
บรรยากาศ ขายง่ายเพราะเอาไปบ่หลายครับเอาไปพอได้ขาย
จ้า เอาก็เฮ็ดมัดใหญ่แน่ๆจักหน่อย
แม่นครับผักบุ้งขายดีเนาะ
ค่ะ
ผักบุ้งขายดีกวางตุ้งก็ขายดีหอมผักชีก็ขายดีพี่น้องขายดีทุกอย่างแหละ
จ้า
ถ้าได้สลัดไปนี่สุดยอดเลยนี่
คนถามหาหลายหลาย
แม่นทำหาหลาย
เดี๋ยวรออีกจักหน่อยก่อนค่ะจังสิเก็บเนาะสลัดนี่พ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะนี่บ่มีหยังหลายเนาะค่ะก็มาเก็บผักขายผักให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะตามคำเรียกร้องเนาะบางท่านเพิ่นก็อยากเห็น
ครับผม ครับ
ไปขายผักตัวนะจ้า ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่เขามารับชมค่ะเขามาติดตามเป็นกำลังใจให้เราเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ้านอยู่ใกล้สนามแข่งเด้อพี่น้อง <laughs>